เปิดตัวแล้ว หนุ่มกรรชัย นั่งพิธีกรใหม่3แซ่บประกบแอฟ ชมพู่ แทนกาละแม หลังจากกาละแมพัชรศรีเบญจมาศได้ออกมาประกาศลาออกจากพิธีกรรายการต่างๆ ที่ทำหน้าที่อยู่ รวมไปถึงรายการ3แซ่บทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 ทำให้หลายคนต่างให้ความสนใจว่าใครกันที่จะมาเป็นพิธีกรรายการแทนกาละแม ล่าสุดอินสตาแกรมโพลีพลัสจัดให้ ได้ออกมาประกาศแจ้งให้ทราบ ถึงพิธีกรรายใหม่ที่มาแทนที่ โดยมีแคปชั่นว่า ขอต้อนรับพิธีกรใหม่3แซ่บปล่อยให้วืดกันอยู่นาน เจ้าที่เขามาทวงคืนจ้า เรียกว่าปังสมใจแฟนๆ โดยได้พิธีกรหนุ่มฮอตแห่งปี หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรชื่อดัง ที่สร้างความฮือฮารัวๆ จากรายการโหนกระแส โดยมีอีก2พิธีกรประกบทำหน้าที่ ได้แก่แอฟทักษอรและชมพู่อารยา ถ้าชอบข่าวนี้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารนะคะ